嘘と真実、その両方を操るのがキリです。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูตู้ Gacha ตู้ใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Gacha ตู้นี้เลยนะครับโรคุโด Mukuro นะครับ หรือว่าเจ้าสับปะรดนะ ภาค สิบ ปีข้างหน้านั่นเองนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูรีวิวตัวละครของเจ้าหัวสับปะรดนะครับ ในภาค สิบ ปีข้างหน้านะ ว่าตัวละครของเจ้า Mukuro นะครับ ควรที่จะเอามาสุ่มหาเอาไว้ติด ไอ ดี กันไหมนะฮะ ก็ต้องบอกว่านะครับความจริงเนี่ยเจ้ามุคุโร่นะครับภาค
嘘と真実、
สิบ ปีเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเท่าที่ผมดูมานะเป็นหนึ่งในตัวละครที่
その両方を操るのがキリです。
meta สุดๆนะครับ meta มากๆนะ แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ มันจะเข้ามานานสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานะครับ ก็ผมกด rank นะ ก็แทบจะไม่ค่อยเจอ Mukuro ภาค สิบ ปีกันเลยนะ ก็คือแบบเจอน้อยมากนะครับสำหรับตัวละครของเจ้าโรคุโด Mukuro นะครับ ก็นะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ แต่เซิร์ฟไทยเราเหมือนจะไม่ค่อยนิยมตัวของ Mukuro มากสักเท่าไหร่นะแต่วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะว่า Mukuro เป็นตัวละครที่โหดไหมนะ ควรจะสุ่มมาหาใช้ไหมนะครับ ก็ส่วนสกิลพิเศษนะครับ ก็คือทำการ reset สกิลทุกสกิลนะครับของ cooldown ส่วนสกิลสองกับสามเนี่ยก็จะ
嘘と真実、
ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
その両方を操るのが
นะครับ สกิลหนึ่งนะครับ เพลิงอเวจี Mukuro เอ่อทำการใส่ไฟเข้าไปนะ แล้วก็ตีไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สกิลสองครับถาวรอสูร แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สกิลสามก็อีก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พินรก Maya นะ บัวเพลิงโลกันนะครับ สร้างเสาไฟขึ้นมานะ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
かわいい僕のClould。
โมเดลก็ประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะสวยนะ
どんな
แหวนนะครับ แหวนธาตุสายหมอกนะ ดวงตาวัฏสงสารนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็เฉยๆนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับตัวของอันนี้นะ ผมก็จะไปรีวิว Mukuro ให้เพื่อนดูทุกคนกันเลยนะครับ ก็ไปที่ด่านนี้แล้วกันนะ เป็นด่านที่มีสี่ wave นะครับ ผมก็เอา Mukuro ใส่เข้าไปในทีมเลยนะ
一瞬で終わらせます。
ก็นี่นะฮะส่วนมุคุโร่ภาคเด็กนะ ก็เมื่อเช้าผมสุ่มมาแล้วนะฮะ ก็เฉยๆนะ แต่ก็เล่นสนุกดีนะครับสำหรับ Mukuro ภาคเด็กนะ เป็นตัวละครที่ผมมองว่าเล่นสนุกมากๆนะครับ ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดู combo อะไรพวกนี้นะครับ ของ Mukuro สิบ ปี แล้วก็เหตุผลว่าควรจะสุ่มไหมนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ก็นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับ ก็นี่นะฮะ ปึ๊บ เดินไปหน่อยนึง นี่นะครับ ก็การตีธรรมดานะครับ อย่างที่บอกนะ ตีหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามานะหนึ่ง สอง สามนะฮะ ครั้งที่สามจะเป็นการปาเข้าไปแล้วดึงเข้ามานะฮะ ประมาณนี้เหมือนสกิลหนึ่งเวฟไฟกอประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าความเก่งก็จะเฉยๆนะสำหรับสกิลการตีธรรมดานะ มันก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับ สกิลที่หนึ่งนะครับ ปุ๊บปล่อยไฟไปครับ ปิ้วอะไรประมาณนี้นะ ก็สกิลสวยทุกสกิลนะคะ อย่างที่บอกนะว่าตัวธาตุสายหมอกนะครับ สวยทุกสกิลอยู่แล้วนะ แน่นอน
嫌なこと。
ปุ๊บนี่นะฮะ ใส่ไฟเข้าไป ปุ๊บตีครับ ดึงเข้ามา จุ๊บจุ๊บจุ๊บดึงเข้ามานะฮะ ต่อไปนะครับ ไปดูกันที่ skill สองกันบ้างนะครับ skill สองก็คือเป็นอย่างนี้เลยนะ ปล่อยเถาวัลย์ไปนะฮะปุ๊บอย่างเท่นะฮะ skill ที่สองปุ๊บตีไปต่อครับ นี่นะฮะมาดู skill สองอีกสักรอบนึงนะครับ skill สองจะเป็นประมาณนี้นะ ปุ๊บ ปุ๊บนี่นะฮะ skill สามครับอย่างเท่นะฮะคล้ายๆเครื่องกำเนิดเอกพจน์นะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะปุ๊บแล้วก็ skill หนึ่งครับปุ๊บใส่ไฟเข้าไปครับ ต่อไปนะครับ ulti ultimate skill นะครับของตัวละครของ Mukuro ภาคสิบปีนะก็มาตรงกลางกันก่อนเลยเพื่อนปุ๊บไปนะฮะ ulti ulti ไม่ทันนะฮะปุ๊บนี่ครับ ultimate skill ปุ๊บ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 ควงคาถานะครับแล้วก็สร้างเสาไฟขึ้นมาอย่างสูงนะฮะแล้วก็ ปุ๊บประมาณนี้นะ ดูดเข้าไปครับปุ๊บ แล้วก็ระเบิดครับใช้ skill สองครับ skill หนึ่งปุ๊บนี่นะฮะ ต้องบอกว่าเก่งทุก skill นะอ่ะเอากล่องไฟไปสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะผมไม่มีกล่อง Mukuro นะ ปุ๊บดึงครับตีตีตีดึงตีดึงตีดึงไปเรื่อยๆนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่นะฮะใช้ skill ไปเรื่อยๆ ปุ๊บนี่นะฮะ ค่อนข้างเก่งนะสำหรับตัวละครตัวนี้ในมุมมองของผมนะครับเก่งมากๆนะ ปุ๊บนี่นะฮะเถาวัลย์ใส่ไปปุ๊บตีชึบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บดึงเข้ามานะฮะเป็นตัวละครที่ผมมองว่าก็เล่นมันอยู่นะแต่ว่า ไม่ได้มันเท่า Mukuro ร่างเด็กนะร่างเด็กมันจะแบบเล่นแล้วสนุกกว่านะครับ เปิบนี่มาตรงกลางมาตรงกลางเด้ใส่ ulti ทีเดียวนะครับเปิบ หมุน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 แล้วก็เสาไฟนะฮะมีดอกบัวด้วยเปิบ ชึบนี่นะฮะเอาไฟรองไว้แล้วก็ตีต่อไปฟึบ skill พิเศษนะครับก็อย่างที่บอกนะครับรี skill ของเรานะปุ๊บดึงครับตีตีตีดึงตีดึงตีดึงไปเรื่อยๆนะ ก็น่าจะไม่ทันเวลานะเพราะว่าดีแล้วนะครับผมได้ไม่ต้องเสียข้าวปั้นนะตัวนี้ไม่ใช่ตัวปั้นนะครับอย่างที่บอกแต่ก็เอาให้มันทันหน่อยแล้วกันนะจะได้ของมานะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเบลปิดเลยแล้วกันชึบชึบชึบทันแล้วนะครับเอาร่างเด็กลงมาปุ๊บ จะทันไหมเนี่ย ทันนะฮะเรียบร้อยครับประมาณนี้นะ สำหรับตัวละครของ Mukuro นะครับภาคสิบปีแต่ว่าหน้าปกตรงนี้เป็นร่างเด็กนะเอาลงมาปิดเล่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คงจะประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆหลายๆคนได้นะก็เดี๋ยวผมจะเอาไปลองเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับสนุกสนุกนะเป็นตัวละครที่ skill สวยนะครับเพราะเป็นตัวละครธาตุสายหมอกนะ ก็ skill สวยแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm นะครับ นี่นะครับมาแล้วปุ๊บไปต่อนะฮะตีครับอ้าว โดนตีลงมานะปุ๊บใส่ skill หนึ่งครับ skill สองเอ้ย skill สามนะครับปึ๊บนี่นะฮะ skill สามหมดปุ๊บ skill สองมารอต่อเลยนะฮะก็คือเรียกง่ายๆว่าไม่ต้องไม่ได้เดินนะครับปึ๊บ skill สามจะหมดปุ๊บปล่อย skill สองไปจึ๊บ stun ต่อนะครับ ใส่กล่องรอเลยก็ได้นะความจริงถ้าเรามีกล่องเครื่องกำเนิดเอกพจน์นะ ไอ ดี เก่าผมมีอยู่กล่องหนึ่งนะครับแต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่มีนะฮะเสียใจมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นของที่ดีนะฮะเป็นของที่มีประโยชน์เยอะมากนะเครื่องกำเนิดเอกพจน์เนี่ย นี่ครับ wave สองมาแล้วมาอยู่ตรงกลางอีกรอบนึงมามามาฟืบปึ๊บพวงคาถาครับแล้วก็เสาไฟตูม
地獄だ。
นี่ฮะฟืบไปตรงนี้ครับ
これはどうだ。
นี่ครับปึ๊บใช้
嫌なこと。
skill พิเศษครับแล้วก็
地獄だ。
ดูดครับปึ๊บนี่ฮะถ้า combo กับเครื่องกำเนิดเอกพจน์นะครับอย่างที่บอกว่าศัตรูไม่มีสิทธิ์ได้เดินแม้แต่น้อยนะฮะ
嫌なこと。
เดินไปก็โดนอยู่ดีนะครับก็ แล้วก็ส่วนเพื่อนๆที่บอกว่าอยากให้ผมรีวิว Mukuro ร่างเด็กนะเมื่อคลิปนานมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวแน่นอนนะครับตอนนี้สุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดีมากๆเลยนะเพราะเป็นตัวละครที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะพอๆกับยามาโมโตะนะฮะตัวของ
嫌な。
Mukuro เนี่ยที่ผมชอบนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีครับเรียบร้อยไปนะครับ ulti อีกสักรอบหนึ่งนะโอ้โหโดนไถมาอีกแล้ว ปึ๊บนี่นะฮะ จึ๊บ ulti ครับปึ๊บทวงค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 วงแล้วปาบ เสาไฟใส่ดอกบัวนะฮะปึ๊บจะหมดปึ๊บก็
これはどうだ。
ใช้ skill สองรอนะครับปึ๊บ
本当に嫌な。いい。
skill หนึ่งแล้วก็วางไฟต่อชึบประมาณนี้นะ combo ง่ายๆครับสามหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ skill สองครับหรือไม่ก็สามสองหนึ่งก็เลยก็ได้นะแล้วก็เครื่องกำเนิดเอกพจน์อะไรประมาณนี้นะฮะ
嫌な。
combo ปรับเปลี่ยนได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับจริงๆนะ
地獄だ。これはどうだ。
ปึ๊บไปนะฮะ
本当にいい色ですね。
นี่ครับแล้วก็ wave สุดท้ายแล้วไปตรงนี้ครับปึ๊บควงควงควง แล้วก็เสาไฟครับปึ๊บ
嫌な。
ตีไปครับชึบ ก็นะฮะเอา Mukuro ร่างเด็กมารีวิวเล่นๆนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เลือดจะหมดแล้วเนี่ยฟึบแยกเงาออกมาครับปึ๊บตีไปชึบ
ラジャク。
ถ่ายไปครับตีชึบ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 ปึ๊บ ก็อันนี้เอาลงมาเล่นๆเฉยๆนะครับไม่ใช่คลิปของวันนี้นะตีไปครับชึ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 บ ก็เสาไฟขึ้นมานะ ฟึบ ผมชอบ Mukuro ร่างเด็กตรงนี้นะครับมันมีที่เป็นคล้ายๆแบบ หมึกลงมาด้วยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับปึ๊บชึบชึบชึบตีไปแล้วก็ ultimate skill นะครับสิงสู่ไปสิงมันเข้าไป ชึบนี่นะเรียบร้อยฟึบเสาไฟขึ้นมาไม่น่าทันแล้วแหละวันนี้ปึ๊บไม่เป็นไรเบลเฟกอร์ครับ เบลเฟกอร์คือคำตอบของทุกอย่างนะครับผมผ่านด่านหลังๆได้เพราะเบลเฟกอร์ตัวเดียวเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Mukuro นะแต่ปกตรงนี้ก็ไม่ใช่ Mukuro อีกแล้วนะก็นี่นะฮะประมาณนี้สำหรับ Mukuro ร่างสิบปีข้างหน้านะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยแนะนำให้เพื่อนๆหามาใช้กันนะครับเป็นตัวละครที่น่าใช้สุดๆนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
嘘と真実、その両方を操れるのだ。